สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่วัดมหาธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ นำพาทุกท่านมาชมเรือยาวของวัดมหาธาตุครับ นี่คือเรือยาวเจ้าลำน้ำโขง เป็นเรือขนาด สี่สิบ ฝีพายของวัดมหาธาตุ เรือลำนี้มีประสบการณ์ในการแข่งขันเรือยาวมาอย่างโชกโชนครับ และมีการเปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อครับ ผมได้สอบถามพระครูจากวัดมหาธาตุ ท่านให้ข้อมูลว่าเรือลำนี้เปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อครับ ชื่อใหม่ล่าสุดนี่คือชื่อเจ้าลำน้ำโขง ก่อนหน้านั้นเคยตั้งชื่อว่าขุนพนมนาคา และอีกหลายชื่อครับ และได้ทำสาวใหม่มาหลายรอบครับ รอบสุดท้ายที่ทำสาวใหม่เมื่อสามปีที่แล้ว โดยช่างจากเมืองพิจิตรครับ เรือลำนี้จะถือว่าเป็นเรือเจ้าภาพ สนามแข่งขันเรือยาวของจังหวัดนครพนมก็ได้ครับ เพราะสนามแข่งขันเรือของจังหวัดนครพนมอยู่ด้านหน้าของวัดมหาธาตุ นี่คือตัวเรือและความสวยงามของเรือ เป็นเรือที่สวยงามครับ เพียวบาง สไตล์เรือสมัยใหม่ครับ นี่ครับนำให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ ตัวเรือสวยงามครับ แล้วก็เพรียวบาง น่าจะไหลวิ่งฉิวทีเดียวนะครับ และด้านหลังของตัวเรือครับ ติดชื่อวัดชัดเจน นี่ครับ วัดมหาธาตุ เบิ่งจากสภาพเรือและเบิ่งจากโฮงเรือที่เก็บเรือครับ บ่งบอกได้ว่าชุมชนวัดมหาธาตุให้ความสำคัญกับเรือลำนี้เป็นอย่างสูงครับ เบิ่งจากโฮงเรือด้านข้าง ด้านบน ลม ฝนบ่สามารถเข้ามาถึงโตเรือได้ครับ และเบิ่งการเก็บรักษาเรือครับ เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ปีสองปีที่แล้วทุกท่านคงได้เห็นเรือลำนี้วาดลวดลายในสนาม สร้างผลงานให้ทุกท่านได้ชมแล้วแน่นอน นี่คือเรือดังของชุมชนวัดมหาธาตุ อำเภอเมืองนครพนม นี่คือเรือเจ้าลำน้ำโขงครับ